อ่า
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พบกับ 5 นาทีกับพี่อ้อยป่า วันนี้เป็น EP ที่ 6 ละ
สวัสดีครับ
ยังคงมีเรื่องดีๆ ที่จะต้องมาพูดคุยกัน
อืม
วันนี้เอาเรื่องที่ใกล้ตัวน้องๆทุกคนเนาะ บ่อยครั้งที่ศูนย์เองเนี่ยเราออกไปจัดงานนิทรรศการในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมชาวไร่อ้อยที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยในเรื่องสถาบันชาวไร่อ้อย ซึ่งคำว่าสถาบันชาวไร่อ้อยเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏอยู่ในพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทรายรวมทั้งระเบียบที่เกี่ยวข้อง
อืม
ไม่ได้มีคำว่าสมาคมถูกไหมฮะ ต้องเรียนสอบถามพี่อ้อยป่าก่อนว่าไอ้คำว่าสถาบันชาวไร่อ้อยเนี่ยมันคืออะไร
เราก็ได้ยินเรียนน้องๆนะครับว่าเราคงได้ยินแต่คำว่าสมาคม
เราคุ้นเคยกับคำนี้
สมาคมนี้โดยพื้นฐานแล้วสมาคมต่างๆไม่ว่าสมาคมอาชีพอะไรสมาคมชาวไร่อ้อยอะไร
อืม
อันนี้เราต้องไปจดทะเบียนกับทางจังหวัด เป็นสมาคม
โอเค
ของมหาดไทย
ถ้าจะก่อตัวเป็นสมาคมเป็นองค์กรเนี่ยก็คือต้องจดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทย
อืม ใช่
อืม
แต่ถ้าจะในระเบียบของคณะการอ้อยน้ำตาลเรื่องการจดทะเบียนสถาบันชาวไร่อ้อยเนี่ย
อืม
บอกว่าคนที่จะมาจดสถาบันชาวไร่อ้อยได้เนี่ยต้องเป็น สหกรณ์เป็นสมาคมเป็นอะไรมาก่อนอะไรพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นสมาคมชาวไร่อ้อยเราก็ได้ยินปากว่าสมาคมกลุ่มชาวไร่อ้อยเขต10
อืม อืม
ชัยภูมิ
อืม
สมาคมตัวเนี้ยก็จะมาจดทะเบียนเป็นสถาบันชาวไร่อ้อยเรา
อ๋อโอเคทีนี้แล้วเงื่อนไขของการที่สมาคมใดสมาคมหนึ่งจะจดทะเบียนเพื่อเป็นสถาบันได้เนี่ยประกอบด้วยเงื่อนไขอะไรบ้างครับ
อ่า มันเอาพี่ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันที่
อืมอืม
คุณสมบัติ
อืม
ของสมาคมหรือสหกรณ์หรือชุมนุมอะไรที่เป็นที่มีอยู่ในระเบียบนั้นนะมันก็มีหลายอย่างนะหนึ่ง
อืม
เอาง่ายๆคงไม่เอาหมดอ่ะต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่า600คน
อืมอืม หนึ่งคือต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่า600ก่อน
อ่า
ถ้าน้อยกว่า600จดทะเบียนเป็นสถาบันไม่ได้
ใช่ใช่
โอเค
แล้วก็มีข้อหนึ่งที่เป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันก็คือทางสหกรณ์ทักท้วงมาเลยคือต้องมีปริมาณอ้อย
อืม
ไม่น้อยกว่า55%ในโรงงานนั้น
ต้องมีปริมาณอ้อยเข้าหีบไม่น้อยกว่าร้อยละ55ของโรงงานที่ตัวที่สมาคมนั้นดูแลอยู่
ใช่อย่างเช่นโรงงานน้ำตาลภูเขียว
อืม
ลงสมาคมชาวไร่อ้อยเขต10สมมติว่าจะมาจดทะเบียนนะ
อืม
คุณก็ต้องยื่นมายื่นเข้ามามีคุณสมบัติคณะกรรมการบริหารเป็นชาวไร่อ้อยทั้งหมดอะไรมันมียิบย่อยอยู่
อืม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 
มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรก็ว่าไป
อืม
ถ้ามายื่นปั๊บเนี่ยมีลูกไร่ไม่ใช่นะมีสมาชิก
สมา ชิกของสมาคมที่ส่งอ้อยเข้าหีบณโรงงานนี้
สมาคม 600ขึ้นไป
600คนขึ้นไปและมีปริมาณอ้อยไม่น้อยกว่าร้อยละ55
อ่า ถึงจะได้เป็นสถาบัน
ถึงจะได้เป็นสถาบัน
โอเค
ก็แสดงว่า การเป็นสถาบันเนี่ยมันเป็นปีต่อปีเลยหรือเปล่าครับถ้ามันตก
เราตรวจสอบปีต่อปี
อ๋อเหรอ
สมมติว่ามีอย่างปัจจุบันเนี่ยที่ยื่นเข้ามาจะจดใหม่มีโรงงานใหม่ใช่ไหม
อืม
อย่างเช่นอำนาจเจริญสกลนครเนี่ย ทางนั้นเขาก็ตั้งไปจัดตั้งสมาคมแล้วจดทะเบียนเป็นสมาคมแล้วเขาจะยื่นเข้ามา
อืม
เราก็มีช่วงระยะประกาศว่าปีนี้จะจดรับจดทะเบียนสถาบันนี้ว่าเขาก็จะยื่นตามเข้ามาตามคุณสมบัติที่เรา
อืม
ระเบียบกนไว้
แล้วถ้าสมมุติเขา ตกคุณสมบัติไม่ถึงเช่นจำนวนชาวไร่ลดลงไม่เหลือไม่เกินหกไม่ถึง600คน
ก็ไม่ได้เป็นสถาบันชาวไร่อ้อยแล้วปีนั้น
อ๋อก็คือต้องตกเลย
ใช่
ตกจากการเป็นสถาบันไป
ใช่ก็เป็นสมาคมธรรมดาไป
ทีนี้สิทธิ์ของการได้เป็นสถาบันเนี่ยมันจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง
สิทธิ์คือต้องดูที่จุดประสงค์ของการตั้งสถาบันจริงๆนะ
อืม
คือสมาคมใครก็ตั้งได้ใช่ไหม
อืม
ผมไม่รู้ละระเบียบของมหาดไทยเนี่ยตั้งสมาคมมีอะไรบ้าง
อืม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 
แต่สมมติว่าโรงงานน้ำตาลภูเขียวมีอยู่3สมาคมอย่างเงี้ย
อืม
โรงงานจะในเรื่องของการดูแลชาวไร่อ้อยในเรื่องการบริหารจัดการการอะไรพวกเนี้ย เราก็มีจุดประสงค์ว่าให้สถาบันเนี้ยมีความแข็งแรง ในโรงงานบริเวณนั้นๆเพื่อจะดูแลพี่น้องชาวไร่อ้อยในเขตนั้นๆ
เป้าหมาย
ก็เลยเอา 95 55% มาเป็นตัวตั้ง
อ๋อเป้าแสดงว่าเป้าหมายของการรวมตัวของสถาบันของคนที่มารวมกันเป็นสมาคมแล้วไปจดทะเบียนเป็นสถาบันเนี่ยคือเพื่อดูแลเกษตรกร
ใช่
แล้วด้วยกรอบอำนาจหน้าที่ของสถาบันเนี่ยก็จะสามารถที่จะหักค่าบำรุงสถาบันได้
55% โรงไหนสถาบันไหนสมาคมไหนที่เป็นสถาบันในโรงงานนั้นๆเนี่ยเงินค่าบำรุงที่มีตามระเบียบคณะกรรมการบริหารครับ
อืม ทั้งหมด ทั้ง 100%ทั้ง100%เข้าสถาบันนี้เลย
ก็จะ 100% ใช่เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้สถาบัน
โดยไม่สนใจว่าสมาชิกอาจจะมีสมาชิกของสถาบันอื่นมาส่งอ้อยที่โรงงานนี้ด้วย
ใช่
ก็คือเท่ากับกินรวบเลย
กินรวบแต่มันมีข้อตกลงมาสมมติว่าเขต10 รับไป
อันนี้ตกลงกันเป็นการภายในแบ่งกันเอง
ผมให้คุณนะตามสมาชิกคุณนะอันนั้นมันก็เรื่องตาม
อันนี้คือเหมือนกรณีที่ winner take all
ใช่
อ๋อโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆเนาะในเรื่องสถาบันชาวไร่อ้อยให้น้องๆรับทราบเจอกันใหม่วันต่อไปยังคงมีเรื่องราวดีๆ5นาทีกับพี่อ้อยป่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ